เนี่ยต่อเข้าไปข้างในอ่ะ เข้าไปเนี่ยต่อเขาเนี่ย นี่ไง
กฎกติกาเช่นเดียวกันนะคะนั่งด้านหน้าให้เต็มก่อนนะคะ
คัดกรอง
และรออีกสักประมาณ 15 นาทีค่ะ นั่งเก้าอี้ด้านหน้าให้เต็มก่อนนะคะ เข้าชมครั้งละประมาณ 100 ท่านค่ะ
เข้าได้ทุกช่องเลยนะช่องไหนแถวนั้นเข้าได้ทุกช่องเลย
ทั้งสองฝั่งนะคะเก้าอี้ด้านหน้าทั้งสองฝั่งให้เต็ม
นะ
ท่านใดที่ต้องการรถเข็นหรือวีลแชร์นะคะ ตอนนี้สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
มีการเอ็กซเรย์ กระเป๋า เพื่อตรวจอาวุธ
ท่านมีกระเป๋า
กระเป๋านะครับ เดี๋ยวบอกพี่
ต้องตรวจไหม
ของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
สำหรับท่านที่ตรวจกระเป๋าและสัมภาระต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดต่อไปเป็นจุดรับ ดอกไม้ไปสักการะ พระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว สำหรับท่านใดที่เตรียมดอกไม้มาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาด้านในจะถูกให้วางใส่พานไว้ณจุดพักคอยด้านนอก เมื่อได้รับเครื่องสักการะพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วเป็นดอกบัวพร้อมหนังสือสวดมนต์ ติดตามเข้าไปด้านในได้กันเลยครับ จะเห็นเบื้องหน้าเป็น วัดพระแก้ว ครับมีหนังสือสวดมนต์ที่เราต้องเตรียมพร้อมไปสวดพร้อมกับดอกบัวไปสักการะองค์พระสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วคือพระทันตธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งนำมาจากวัดเหลียงกวง กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน งานนี้จะมีให้เปิดนมัสการไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 และยังมีกิจกรรมร่วมอีกหลายๆอย่างจนตลอดถึงเดือนกุมภาพันธ์ ครับเข้ามาบริเวณข้างในก็จัดวิวได้สวยงามมาก จะเห็นเป็นจัดสวนดอกไม้ได้อย่างสวยสดงดงาม ผู้ที่เข้ามาก็ต้อง ยกโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก จะเห็นเบื้องหลังเป็นวัดพระแก้วด้วยสวยงามมาก ครับรอบๆมณฑลพิธี จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาและตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาสักการะ องค์พระเขี้ยวแก้ว พระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับมุมนี้มองดูสวยงามมากจะเห็นวัดพระแก้วอยู่ไกลๆด้านหน้า สำหรับผู้ที่เข้ามาสักการะก็ อยู่ด้านหน้า โดยมีพื้นพรมแดง การมาสักการะองค์พระเขี้ยวแก้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความปลอดภัยและ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั่วไป ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนี้ก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีวันที่ 31 ธันวาคม นี้ แล้วก็เช้าต่อเนื่องวันที่ 1 มกราคมก็จะมีการตักบาตร ต้อนรับปีใหม่ ส่วนกิจกรรม วันที่ 29 เป็นวันตรุษจีนก็จะมีกิจกรรมวันที่ 29 มกราคมเช่นกัน ส่วนเดือนกุมภา ก็จะมีกิจกรรมวันมาฆบูชา ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายวันที่ 15 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันที่อัญเชิญพระสารีริกธาตุ กลับ สู่สาธารณรัฐประชาชนจีน การมาสักการะพระเขี้ยวแก้ว หรือพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า มีประชาชนทั่วไปและยังมีพระสงฆ์ร่วมมาสักการะด้วยเช่นกัน ครับวันนี้ เที่ยวไปกับปู่สงค์352 Channel มาสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว วันนี้มีการมาสักการะช่วงเช้าเป็นเวลากลางวัน หากขาดตกบกพร่องฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เที่ยวไปกับปู่สงค์352 Channel วันนี้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วที่ท้องสนามหลวง พระเขี้ยวแก้วคือพระทันตธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่นำมาจากวัดเหลียงกงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน งานนี้จะจัดไปถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ส่วนวันนี้วันที่ 31 ธันวาคม จะมีการสวดมนต์ข้ามปีณที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ ส่วนวันที่ 1 มกราจะมีการตักบาตร ต้อนรับปีใหม่ สำหรับคลิปนี้ เที่ยวไปปู่สงขอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ต้องขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ